สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องผมชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้ก็มาประกอบโปเกมอนกันต่อนะ ช่วงนี้มันแบบว่ามีเกมให้เล่นแหละ แต่ว่าคือมันเล่นๆมันก็เหนื่อยๆก็เลย <laughs> พักผ่อนแล้วก็มัวแต่ไปติดรถบังคับก็เลย ไม่ได้ทำอย่างอื่นเท่าไหร่เลยนะ คือแบบ มัวแต่ไปศึกษาว่ารถบังคับมันมีรุ่นไหนน่าซื้ออีก <laughs> โอ้โหเล่นคันละรอบนี่ซื้อ 2-3 คันแล้วนะ ก็ มาดูกันดีกว่าโปเกมอนวันนี้เป็นตัวอะไร มันเกี่ยวกันตรงไหน อ่ะ ตัวนี้ก็ชื่อว่า Xerneas นะ เห็น เซนัสบอกว่าเป็น ธาตุ fairy นะ เป็นเทพแห่งชีวิตนะ เขาเป็นกวางเท่ๆสีน้ำเงินนะ <laughs> แล้วก็ตรงเขาเนี่ยแบบมีสีรุงๆปิ๊งๆเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่ามันคือสติกเกอร์แน่ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสติกเกอร์มันจะล่มขนาดไหนนะ ก็อย่าให้เสียเวลาเลย ตึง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 เปิดออกมาดิ ไม่อยากออกจากกล่องเหรอ ตัวนี้ก็ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนั้นมีตัวเล็กด้วยนะ แต่ตัวเล็กไม่ได้ประกอบนะ เพราะว่าตัวเล็กนี่ <laughs> น่าจะไม่ work อะคือประกอบไอ อีเบตันที่แบบตัวเล็กแล้วมันไม่ work อะนะ ไม่หมุนคู่มือนะรอบนี้ไม่หมุนจริงๆพูดจริงๆไม่หมุนไม่หมุน ตัวนี้เขามี3แผงนะ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยแปลกใจไหมล่ะ ไม่หมุนไม่หมุนจริงๆเนี่ยถือสติกเกอร์อย่างดีไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุน <laughs> ไม่หมุนนี่ปิวเลยลมพัดเปิดพัดลม <laughs> สะใจเว้ย โอเค เราก็มาประกอบกันดีกว่านะ นี่ชิ้นส่วนตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มันจะไปยากตอนหานะ หาเขาออกมาแปะสติกเกอร์ก่อนนะ ก็แน่นอนแหละว่าเขามันยุ่งสุด ประกอบเขานิดนึงก่อนนะ เดี๋ยวจะติดสติกเกอร์ผิดอัน โอ้ ในที่สุด ก็ผลของการที่เราตัดก่อนนะ มันทำให้เรางงว่าจริงๆแล้วมันเรียงลงไปยังไงนะ <laughs> แต่พอเรียงลงไปเสร็จแล้วก็สวยงามอย่างนี้นะ ซึ่งเสร็จแล้วเราก็มาติดสติกเกอร์นะ จะได้ไม่ผิดพลาดนะ โอ้สติกเกอร์เขาก็ใจดีนะ เขาเรียงเป็น pattern มาให้เลย <sighs> หลังจากแปะอยู่ประมาณ 20 กว่านาทีนะ ก็มองไกลๆนะ มองไกลๆ อย่าไปมองใกล้ๆ <laughs> มันจะรู้สึกท้อแท้เนี่ย มันคือฝันร้าย <laughs> ตรงหน้าก็ติดลูกตาเข้าไปนะนี้ <laughs> ไม่เศร้าเท่าเมื่อกี้นะ มันก็จะล็อกเข่าเข้าไปนะ แล้วก็ติดหน้าผากลงไป ชึบ เรียบร้อยครับ ดูไกลๆนะ อย่าไปส่องไกลๆ <laughs> ผ่านจุดที่เศร้าที่สุดไปได้แล้วก็โอเคแล้วนะ คราวนี้ก็จะประกอบลำตัวนะ เอ้าห่างขยับไม่ได้เหรอ ทำไมน่าเศร้าอย่างนี้นะ มันชวนงงจังเลยนะว่าประกอบถูกหรือเปล่า แต่น่าจะถูกแล้วแหละ ไม่งั้นมันคงดันเข้าไปไม่ได้ รูปเมื่อกี้ค่อนข้างงง <laughs> เสร็จแล้วก็ติดอันนี้ตรงคอนะ ว้า ดูดีขึ้นมาทันที แล้วก็แผงหน้าอก ตรงปลายนี้ให้แปะสติกเกอร์นะ แล้วทำไมไม่ทำชิ้นยาวมาถึงนี้เลยล่ะครับ คิดอะไรอยู่เนี่ย ก็แปะสติกเกอร์ โอเค มันก็จะติด แผ่นนี้เข้าไปกับขานี้นะ ปึ๊บ ก็จะมีสีขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องทำสี นี่โคตรเท่ ได้สองข้างแล้ว เสร็จแล้วก็ประกอบน่องของมันนะ เรียบร้อยครับ เอ้า ขามันหักลงเงี้ยเหรอ แปลกดีฮะ มันไม่ได้แบบต้องงอขึ้นไปข้างหน้า ขามันทำไมงอเข้าเงี้ยเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้นะ กายวิภาคของมันเป็นอย่างนี้เหรอ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ ขานี่ขยับได้แบบดูดีเลยนะ ดูดีเลย สติกเกอร์อีกแล้ว <laughs> ทำไมชอบให้ติดสติกเกอร์ตรงที่แปลกๆวะ ก็ติดสติกเกอร์ตรงเข่านะ น่าจะให้เป็นคนละชิ้นมาเลยก็ได้เนาะ ใจร้ายจัง แต่ก็เริ่มชินแล้วแหละ แบบความใจร้ายของเขานะ แต่ตรงกลางลำตัวนี่เข้าใจได้นะเนี่ยสติกเกอร์โอเค ขาหลังนี่ก็ขยับไม่ได้นะ เป็นชิ้นเดียวนะ ประกอบแล้ว อย่างงี้ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไป ขาหลังขยับได้แค่อย่างนี้นะ น่าเสียดายจังเลย ทำไมไม่ทำให้ขยับได้เหมือนขาหน้านะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ปึ๊บ แล้วก็ติดลำคอ easy อันนี้สบาย แล้วก็ติดหัว โอ้โห จบสิ้น complete รู้สึกสบายใจ <laughs> yes แต่ยืนไม่ได้นะ มันมีฐานเนี่ย ฐานเป็นแบบอย่างนี้นะ วางเท้าเฉยๆ นี่ วางขาหลังลงไป ชึบ ว้า แข็งแรง <laughs> เอ้ย เอาตัวลงนิดนึง แล้วมันทำท่ายืนแบบนั้นได้ไหม เฮ้ย มันขาหลังอยู่ข้างเดียวก็ได้นะ ในคู่มือ นี่ อยู่ขาเดียวก็ได้ อีกขาหนึ่งปล่อยไป นี่ก็ได้เหรอ โอ้โห ขาหลังนี่เสียบได้แข็งแรงมาก ยกขึ้นมาอย่างนี้ อุ๊ย <laughs> ตลกดีอ่ะ ทำท่าอย่างนี้ก็ได้นะ อยู่ขาเดียวได้นะ อยู่นะ ก็โอเคอ่ะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะ เดี๋ยวไปอยู่บนชิว อยู่บนเชลฟ์ไม่ใช่อยู่บนชิว อยู่บนเชลฟ์เราก็ ให้มันแข็งแรงหน่อย ปึ๊บ แล้วก็ยืนแบบมั่นคง ยืนสามขาแล้วกัน อีกขาหนึ่งต้อง อุ๊ย แล้วก็จุ๊บ จึง คอหันได้นะ โอเค หันได้อยู่ แต่ว่าหางขยับไม่ได้นะ ก็คือจะเป็นท่านี้เลย มาแล้วครับ เทพเจ้าแห่งชีวิต เราก็ประกอบไปก็รู้สึกเศร้าทั้งชีวิต <laughs> สติกเกอร์ตรงเข่าอะ ทำไมไม่ทำเป็นสีๆแยกมาให้นะ แบบประกอบทีละชิ้นเงี้ยเท่ไปเลยนะ ถ้าทำอย่างนั้นนะ แล้วต้นทุนมันก็คงแพงอะเนาะ ก็ ไปอยู่บนเชลฟ์กับเพื่อนนะ <laughs> ก็ดูดีอยู่นะ โอเค สวยงามดี แต่ถ้าไปซื้อแบบเป็นของ moncolle เลย มันจะทาสีมานะ มันก็ดีกว่านี้ แต่มันขยับไม่ได้ไง ไม่ได้ประกอบด้วย ก็แบบนี้แหละ โอเคนะ <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับ <laughs> ตัวนี้ก็คือการติดสติกเกอร์ที่ง่ายแต่ล่มนะ <laughs> แล้วเจอกัน ลาก่อย